สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชาวไทยทุกคน วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคมเป็นวันซ้อมใหญ่รับปริญญา แม่รู้สึกก็ปลื้มมากเลย ที่ลูกชายทำให้แม่หน้าบาน หน้ายาว
และมนุษย์ทุกคนนะจ๊ะโปรดจำไว้นะลูกๆทุกคนน่ะ วันที่แม่จะมีความสุขคือวันนี้นะจ๊ะ ทำไว้ทำแต่ความดีอย่าทำความแน่นอกไว้ให้คุณป้านะคะ
คุณแม่เป็นปลื้มมากเลยค่ะ ลูกชายลูกชายได้รับปริญญา เพราะว่าเพราะว่าลูกชายเป็นคนดี
เพราะว่าคุณป้านี่ก็เป็นคนดีที่สั่งสอนลูกหลานและมนุษย์ที่เกิดมา คุณป้าเป็นผู้สร้างมนุษย์นะ มนุษย์ที่ดีอ่ะ
เดี๋ยววันที่เก้าจะมีตอนต่อไปนะคะ วันที่เก้าเป็นวันรับ
เจอกันใหม่
เป็นวันรับจริงที่สวนอัมพร คุณแม่ก็จะแต่งตัวให้สวยสวย
คุณป้าก็สวยและแก่ด้วย <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ แบบลูกที่แบบยังไงแล้วพูดไม่ถูกอ่ะ เลี้ยงหลานคนนี้ไม่มีหางนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่า <laughs> แม่เขาเลี้ยงมาดี เขาตัดหางมาตั้งแต่ตอนเกิดน่ะ
คุณแม่เป็นปลื้มค่ะ
ไม่ได้เอาหางมา
ประโยชน์กันข่าวเป็นเด็กดีมากนะคะ คุณแม่เลี้ยงมาคนเดียวค่ะ ลำบากลำบาก ตะเกียกตะกายเลี้ยงลูกมาจนจบปริญญา คุณแม่เป็นปลื้มมากค่ะ
แล้วจะมีอะไรพูดต่ออีกไหมคะเนี่ย ขอเชิญพูดได้นะจ๊ะ
วันที่เก้าเจอกันใหม่นะคะ
เจอกับใครคะ
เจอ
คนคนที่หายไปหรือจะไปหาคนใหม่คะ
เจอกับลูกชายคนเล็กค่ะ
อ๋อ
วันนี้ลูกชายคนเล็กไม่ได้มาแสดงความยินดีด้วย เพราะลูกชายคนเล็กอยู่ไกลค่ะ
มีลูกชายกี่คนจ๊ะ
สองคนครึ่งค่ะ
แล้ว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 มีแฟนกี่คนคะเธออ่ะ
แฟนนะไม่ชวนค่ะ
โอ้
กิ๊กก็เยอะค่ะ
ย
เพราะว่าคุณแม่เป็นคนสวยค่ะ
ขอ โอ้โหคุณป้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคุณป้าก็คิดว่าคุณป้าสวยนะคะเนี่ย แต่คิดไปคิดมามองกระจกแล้วมันก็เศร้าใจ
แต่ต้องขอขอบคุณบริษัทสหพัฒน์พิบูลจำกัดมากนะคะ
คืออะไรคะ
คืออุปการะ
เรื่องอะไรคะ
เลี้ยงเลี้ยงดูลูกชายให้มีเงินมาให้คุณแม่แต่งตัววันนี้ได้สวยมากค่ะ
และคุณป้าก็ขอบใจตัวเองนะจ๊ะ ที่มีกระโปรงที่สวยใส่วันนี้ เพราะว่าน้ำพักน้ำแรงของคุณป้าเอง พูดแล้วมันมีความสุข และก็เดี๋ยวฉันก่อนที่จะเธอผู้ชมทุกคน
วัน
ที่ดู คลิปนี้นะจ๊ะ โปรดจำไว้นะจ๊ะ เลี้ยงลูกอะพอคลอดมาชุบนะ พวกเธอจำไว้เลย เธอต้องตัดหางมันก่อนนะจ๊ะ อย่าให้มันมาตัดหางเรานะจ๊ะ
<laughs> คุณแม่เป็นปลื้มค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ เดี๋ยวมีตอนต่อไปวันที่เก้านะคะ
พูดแล้ว
เจอกับลูกชายคนเล็กนะคะ
พูดแล้วน้ำตามันจะไหลนะคะ
รูปร่างนี่หล่อหล่อค่ะ หล่อมากค่ะ
ขอ ขอจบแค่นี้นะคะ จะได้
สวัสดีนะคะ
เดี๋ยวจะเพิ่งสวัสดีเธอจะไม่หาพ่อพันธุ์ใหม่หรือจ๊ะสวยๆอย่างเงี้ย
มองอยู่นะคะ
โอ้ยังไงหรือจ๊ะเจอหรือยัง
ค่ะตอนนี้ยังโสดนะคะ
โอ้ระวังเธอจะไปเจอไอ้ที่สี่หางเขานะจ๊ะสี่หางสี่ขาสองสองแฉกกับลิ้นน่ะ
ไม่เข้าใจค่ะ
อ้าวทางนั้นก็ผู้ชมโปรดอธิบายเอาก็แล้วกันว่ามันคืออะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ